ผูกแขนหลานน้อยพี่น้อง มาเด้อแม่นมนะ แม่นมแม่นม เดินออกมาแล้ว
ผูกพ่อให้แม่
เอ้า บ่ อีแม่ยังบ่ทันมาจากวัดติ
มาบ้านอยู่ไป
เออ
มาตอนเช้าตอนแรกเราไป
ไปเมื่อวานนี่
แม่นมาแล้วก็พาผูกแขนหลานเราผูกแล้ว
เออ
ก็ไป
จัดแบบเบาๆ งัวตัวหนึ่ง <laughs> ตอนนี้กิโลมึงปฏิสอนยังเอื้อยห่อ อืม
เอาแบบสายมันคุ้มเนาะ
อืม
พอดียังว่าอิ่มแล้วมาเฮียหิวค่ะ พอค่ะ
นอนนิ่งเลยเนาะ เออมันรับบ่หั่นน่ะ
เด็กหน่อยค่ะเนาะ
คืนมันบอกมัน บ่นอนแล้วก็มันบ่นอนซื่อๆ
<coughs>
ขันมาใส่เงินใส่หยัง อันนั้นมีแต่ จำ ไก่พักผ่อน ผูกแล้วสิ กินข้าวรับประทานอาหาร
เจ๊แล่ เอาผ้าผูกแขนมาแด่ อืม <coughs>
เอากี่เส้น
เอาเส้นเดียวนี่แหละ
ค่ะ
ผูกแต่แม่มันก็พอ ผูกแต่แม่มันก็พอ เอาเส้นเดียว
เอายับเข้าไป
<laughs>
เอาหัวหน้าไปผูกแขน เอา ไปเบา
อืม <laughs>
โอ้ยไฟกับป้านจะเปิดจนสิแล้ว
ป๊าดโต เขาเจ้าผูกห้าร้อยพู้นติ หือ
อายเขาดิ
<laughs> คือหลายแท้ เด้ผู้แบงก์ห้าร้อยยื่นเข้ามา เราสิผูกส่ำใดซั้นน่ะ
เขาตอบแทนบ่ไปช่วยเขาหาร้อยเขามาหาร้อยเลย
เอ้า
นะ
<laughs> เขาคืน เขาคืน เขาเจ้าคืน
ข่อยไปซอยข่อยพันหนึ่งก็ไปซอย
<coughs>
แม่นม
อื้อ แม่นมน่ะผูกตามหลังก็ได้ดอก อิหยังอันนี้ gift set อิหยังนี่นะ gift set หยัง เอาสูตร Pampers MamyPoko ยังบ่ได้เห็นหน้าหลานพี่น้อง ยังนั่งอยู่นอกพี่พี่น้อง
ไป ไปเห็น
เบื้องหลังพี่น้อง ให้แขกออกไปเบิดซะก่อนจั่งสิผูก เราอาย เราผูกน้อย <laughs> <chuckles>
ไปสิผูกน้องเมยเชิญค่ะ อ้าวเอาไปกับมันน้ำหลังเลยเจ้า
ป๊าด ตัวแบงก์พันพู้
อย่าลืม
โพดโพ ผูกแบงก์พันพู้พี่น้อง เราผู้ถือใบห้าสิบมานี่เราสิบ่ได้เพิ่มอีกติ
หึ
เขาเจ้าผูกแบงก์พันพู้
แบ่งพันของเขาของเจ็บของสวรบ่
บ่รู้
เอาแก่ไป
<coughs> อีแม่กำลังผูก
เธอเอาไปยัง
ผูกเป็นแสนพู้นบ่น้องวัน
จ้าจ้า
ป๊า
อีร้อยเอาไปให้ ผูกไปตาม
ป๊าด โตเพิ่นมาแต่ไสน่ะ นางใช้งานผัวนางหนักเกิน อืม ผัวนางหาก็คลานมา พี่น้อง โพด อืม
ขอให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีพู้นแหละรวยเงินรวยทองนอนหลับได้เงินตื่นได้แสนแบมือมาให้แก้วมาในโชคใส่ให้อย่ามาพานมาให้มาเบียดเอามัน เงิน
สาธุ เอาสาธุเอาก่อน อืม
ชื่ออะไรน้องอลิ อเมริกาเธอ
ลูกลูกครึ่งเด้ฝรั่ง
เอา
ลูกครึ่งธิดา
เออ
ลูกครึ่งอัน
ใหญ่ไวๆเป็นมาหน่อยไวๆเด้อ
ลูกครึ่ง
อืมเลี้ยงง่ายๆอยู่ดีมีแห้ง อย่าแผ่อย่าเพื่อนเนาะ อืม โอ้ยผู้เฒ่านี่ก็ได้ บ่มีห่วงนั่นแหละ
นี่ว่าสิยอมรับก็ยอมรับบ่เป็น
โอ้ย ให้ให้ให้ เอาเอาเอา อืม
ยังครับ
นะ
อืม หลับเนาะ <coughs> ผูกแขนออกจากกรรมพี่น้อง ผูกแขนมันรับขวัญหลานน้อย น้องอาริส ลูกบ่าวออย สาวหลอย ลูกสาว ลูกสาวคนแรก แล้วก็สิบ่เอาอีกแล้วว่าซั้น อืม อ้าว เข้าไปผูกนะแม่ อีเอื้อย บ่ได้เห็นหยังเห็นแต่เสาพี่น้อง เห็นแต่เสาบังอื้อคือ มืนตาได้บางได้นี่ โอ้ หลานน้อย พี่น้องที่จริงนะหลานน่ะขาวอยู่เดะพี่น้อง แต่ว่ากล้องเราน่ะมันดำ <laughs> เออ
ของเราก็เป็น
อุ๊ย มืนตาขึ้นมาเลย
ตื่นแล้วค่ะ
บิดคิงอีก ขนาดกล้องเรานะ หลานเสียหายเบิด แต่หลานได้หน้าบักขาวขาวหนึ่ง
ของเราก็เป็นคือกันดำคือกัน
เออ ล่าสุดบ่วงหายพี่น้องอยู่ครัว กับข้าวมันแซ่บแรง โพดเด้อเจ๊อำมาลานี่ เกินไป หักโหมผัว <coughs> อ่ะ เข้าไปผูก แหน่ ยังบ่ได้ผูกแล้วบ่ สมมาแม่ เขา เขาไปผูกค้อน ยายบุญเราบ่ได้สอแล้วเราย่อเข่าเราได้ผูก ไม่ได้สอบ่ เจแล่ เจแล่ได้อะไร หืม เจแล่ มาด่วน พี่น้องเรายังบ่ได้ผูกแขนอยู่พี่น้องเอ้ย
อย่าพาออกมาลอย เอาบ่วง ไม่ มา มา โอ้ยใส่ผ้าสินะ ด้วย ผ้าขาวนะสมุนไพร
ทั้งอยากผูกแขนเนี่ยทั้งอยากย่อผ้าขาวนำพี่น้อง
เสียไปข้างหน้า
อืม
คือประโยคไปข้างหน้า ผู้เฒ่าอยู่ข้างหลัง
พี่น้องเราก็สิได้เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆสู่ผู้สู่คนที่ติดตาม เนาะ ขอบใจหลาย